อันยองครับผม ผม KiCHiBEN นะครับ ซึ่งในวันนี้นั้นเราจะมาทำการสรุปอัปเดตในเกม TV DEFENSE กันนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อัปเดตมาค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็มีคนทำคลิปสรุปไปเยอะมากๆ แต่เราเพิ่งมาทำกันนะครับผม ก็แบบช้านิดนึงอ่ะ ก็ มาช้านิดนึงอ่ะนะ โอเค ซึ่งในวันนี้นะเราจะมาทำการสรุปอัปเดตนะครับผมในเกมนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอัปเดตนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามากันบ้าง อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามานะครับผม นั่นก็คือโหมดใหม่ เดี๋ยวพาไปดูโหมดใหม่นะครับผม จริงๆมันเขียนไว้ตรงหน้าเกมอะนะว่ามีโหมดอะไรเข้ามา นั่นก็คือโหมดอย่าง Endless Mode นะครับผม หรือผมขอเรียกสั้นๆว่า Infinity แล้วกัน คือมันแบบเข้าใจง่ายดีสำหรับตัวผมเองอะนะ ก็คือโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามา เป็นโหมด Infinity ครับผม คือแบบ wave ไม่จำกัดแบบมี wave แบบ เรื่อยๆอะเล่นได้แบบเล่นจนแบบเปื่อยก็ไม่หมดอะ ซึ่ง โหมดนี้เนี่ยก็จะได้ของรางวัลด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในเกมกันดีกว่าว่ามันมีอะไรได้อะไรนะครับผม เข้าไปมั่วๆแล้วกันโอเคเดี๋ยวตัดไปในเกมนะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่ง ผมก็มาใครไม่รู้มามั่วๆนะครับผมโอเคนะ ซึ่ง ก็แบบก็จะประมาณนี้นะแบบเป็นแนว cyberpunk อ่ะ จริงๆผมว่ามันก็แอบคล้ายๆกับล็อบบี้เหมือนกันนะ แบบเหมือนล็อบบี้อยู่นิดหน่อย โอเคซึ่งมีกล่องอะไรด้วยไม่รู้เนี่ย น่าจะเปิดได้หยอกเล่นโอเคนะผมก็เป็นแบบแนว cyberpunk อะไรมาเนี้ย โอเคนะซึ่ง ก็มันมี2ทางที่มานะครับผมเอาจริงผมว่าช่วงแรกๆอ่ะไม่ยากเลยนะ มันจะไปยากแบบช่วงหลังๆแบบ90บวกๆอ่ะแม่ง มุดจาก noob อย่างเงี้ยพอเวล90ปุ๊บกลายเป็น god เลยแบบแม่งโคตรเก่งเลยแบบหลังๆอ่ะ แต่จริงผมยังไม่รู้สึกว่ามันเก่งหรอกเวล90อ่ะ อะไรวะแต่ยังไม่ได้นะยังไม่ได้ตัวใหม่นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเล่นแล้วเราจะได้อะไรนะผมนี่กดไปที่คำว่า reward ตรงนี้เลยนะกดไปปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเมื่อเราเล่นครบ10 wave นะครับผมแบบ ทีละ10 wave 10 wave 10 wave ไปเรื่อยๆอ่ะจนครบ100 wave เนี่ยจะได้ของนะ นี่มันก็จะบอกแล้วว่า10 wave ได้เงินเท่าไหร่20 wave เท่าไหร่เท่าไหร่ จนถึง100 wave เนี่ยเราจะได้ตัวละครใหม่นะครับผมซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันคือทำอะไรได้แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าเราเป็นสาย summon นะผมเราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร โอเคนะ ซึ่งผมขอเตือนนะครับผมว่าไอ้คำว่าเคมเนี่ยกับ X อย่างเงี้ย คือผมเคยแบบผมเล่นอยู่ใช่ไหมตอนนั้นน่าจะประมาณ90กว่า wave แล้ว ตอนนั้นอ่ะผมยังไม่เห็นเขาว่า exit แปลว่าทางออกนะครับแบบออกอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เห็นไงเห็นแค่คำว่าเคมก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวประมาณ wave 90ค่อยกดรับแล้วกันเดี๋ยว wave 100ก็ค่อยไปกดรับอีกทีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมเผลอกดไปปุ๊บแม่งหลุดครับผม ผมลืมอ่านคำว่า exit ที่ว่าทางออกอะนะแบบลืมอ่านอย่างเงี้ย คือผมแนะนำว่าเล่นให้ครบ100วิวก่อนค่อยกดรับนะครับผมคือแบบจริงๆนะ ผมว่าคงไม่มีใคร เหมือนผมคงไม่มีใครแบบกดเหมือนผมหรอกมั้งเขาน่าจะอ่านกันนะผมไม่อ่านนะก็เผลอกดออกก็เรียบร้อยครับผมเล่นใหม่นะครับผม ซึ่งแต่ละ wave ก็จะได้เงินกับคริสตัลแดงด้วยนะ คือไอ้คริสตัลแดงเนี่ยอาจจะมีคนสงสัยว่ามันทำอะไรได้มันคืออะไรอย่างนี้นะโอเค ซึ่งเจ้าคริสตัลแดงเนี่ยณปัจจุบันนะครับผมยังทำอะไรไม่ได้นะ แต่ในอนาคตเนี่ยเขาได้บอกว่าเจ้าคริสตัลแดงเนี่ยจะสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับผมผมในอนาคตนะแบบน่าจะในแนวอัพเวลหรือว่าอัพดาวมั้งผมก็ไม่รู้นะ ถ้าอัพดาวเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับมอนทันแมนมั้งนะครับผมแบบอัพดาวตัวละครอะไรเงี้ยหรือถ้าเป็นการอัพเวลเนี่ยก็น่าจะใน All Star มั้งไอ้เจ้า Red Crystal เนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือน EXP อะไรอย่างเงี้ยอัพเวลประมาณนั้นมั้งผมไม่รู้โอเคนะ ประมาณนี้นะ Red Crystal แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย Red Crystal ยังไม่สามารถดูได้นะครับผมว่าเรามีเท่าไหร่แล้วนะครับผมโอเคนะเข้าใจตรงกันนะโอเค แล้วก็ไปที่100เนี่ยเราจะได้ตัวละครใหม่ซึ่งเป็นสาย summon แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามัน damage เท่าไหร่เก่งขนาดไหนนะคือผมไม่ได้ดูช่องใครมาเลยโอเค ซึ่งประมาณนี้แนวเด็ดนี่เนี่ยโอเค เดี๋ยวเราออกไปกันดีกว่านะครับผมกดออกมากเลย เราจะได้ของด้วยนะโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับในอัปเดตนี้ผมคิดว่าเป็นอัปเดตที่น่าจะกินเวลามากๆนะครับผมแบบมี Infinite Mode เนี่ยน่าจะกินเวลาสุดๆอะแบบเสียเวลาชีวิตจัดๆอะซึ่งผมว่าโหมดนี้ก็ฟาร์มเงินได้ดีอยู่นะ แล้วก็ฟาร์มในคริสตัลได้ดีด้วย เพราะว่าโหมดเนี่ยมันจะไปยากช่วงที่ wave 90เว้ยคือพวกคุณอาจจะฟาร์ม wave 90ปุ๊บก็ออกก็ได้นะผม ช่วง wave 100มันผมไม่รู้ว่ามันโหดขนาดไหน wave 100เพราะผมยังเคยยังแบบเล่นไม่ถึงอ่ะคือถึงแค่90ปุ๊บผมก็เผลอกดรับแล้วก็ออกอ่ะยังไม่เคยเล่นถึงเลยนะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มก่อนละกันนะครับผมก็ยังไม่มีเลยนะก็ใครที่ได้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าผมได้แล้วนะพี่อะไรอย่างเงี้ยโอเคผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม ขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บ